สวัสดีครับ นิพนธ์อุบลชาแนล นำเสนอ อันนี้เพิ่นเดินว่าเซลไปดัก กองปลาซิวครับผม ดูใน YouTube มา แต่บางบางบางอันเขาก็จะทำหนึ่งขวด หรือว่าขวดสั้นขวดยาว อันนี้ทำ ลองทำสองขวดครับ เอาสองขวดติดกันเลย ใช้มีดกรีด เอา ใช้มีดกรีดลงไป อันนี้ดูวิธีเขาทำมา ถึงเวลาต้องเอาไปปฏิบัติ ต้องให้มันมีเงี่ยงดัก ดักขวด อ่า สองขวดติดกัน วิธีกรรมเรียบร้อย อันนี้ต้องมีรูรูเอาไอ ใส่อาหารลงไป นี่คือวิธีการดักปลาซิว คอยชมผลงาน เดี๋ยวจะไปดักปลาซิวให้เบิ่งครับผม ว่า จะทำได้ไหม เห็นแต่ใน YouTube เพิ่นได้ปลาหลายๆ โปรดติดตามผลงานครับ